โลกคือเราเองก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าใครก็ตามที่รู้ในภาวะนี้ มันก็ต้องรู้ผ่านความรู้สึกทีนี้นะความรู้สึก ความรู้สึกมันเป็นยังไงทีนี้เอา ตรงนี้แหละฮะคนคนไหนทำก็จะได้คนไหนรู้ก็คือรู้ไม่รู้คือไม่รู้ ไม่รู้คือบอดอะไรอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารู้คือแจ้งเลยประมาณนั้นนะครับทีนี้ไอ้คำว่ารู้รู้แจ้งกับไม่รู้นี่ อะไรเป็นจุดตัดจุดต่อจุดตายจุดเป็น ก็ต้องมาถึงเรื่องของตุ๊บตับหัวใจ กับปอดที่ต้องทำงานเชื่อมสัมพันธ์กันในรูปแบบที่เป็นอัตโนมัติด้วยนะครับเช่นเวลาเราหลับนอนนิ่งๆนอนเวลานอนเราก็จะไม่รู้สึกตัวคือแปลว่าไม่มีสติเพราะฉะนั้นของสองสิ่งนี้มันจะทำงานเชื่อมโยงกันมัน support supply ให้กับกันและกันเพื่ออะไรเพื่อให้โลกใบนี้ก็คือตัวเราเนี่ยมันได้รับพลังงานออกมาในขณะที่เราหลับออกมาพลังงานที่ว่านี้มันพลังงานจะบอกว่า พลังงานจิตที่เขาว่ากันก็ไม่ผิดนะ แต่สำหรับลุงก็ต้องเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราของทุกคนมีอยู่แล้วนะรวมทั้งพลังงานบริสุทธิ์ก็อยู่ในโลกใบนี้ก็มีเช่นเดียวกันใครก็ตามสามารถที่จะ สอดรับ พลังงานสองตัวนี้เข้าหากันได้จึงจะรู้สภาพสภาวะหรือจะรู้สึกว่าโลกใบนี้หมุนเป็นเช่นไรแล้วก็หยุดหมุนเป็นเช่นใดไงมันจะบอกเองฮะว่าตัวเองมันจะเป็นตัวบอกเอง บอกไงล่ะอย่างเช่นตัวเบาลอยอย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีนั่งๆอยู่เงี้ยเอ้ยเฮ้ยมันบูบไปแป๊บนึงเงี้ย เอ้ย มันเหมือนกับลบโปรแกรมเลยแหละครับเวลามันบูบไปหายแล้วก็มาตั้งตัวใหม่ การลบโปรแกรมเก่าๆมานี่คำว่าบูบเนี่ยต้องคือความรู้สึกมันผ่านไปปั๊บไร้ความรู้สึกก็กลับมาที่ความรู้สึกเหมือนเดิมอย่างนี้เหมือนเดิมอ้าวใครทำได้เดี๋ยวพอยเนี่ยถ้าทำได้ก็ลองดูสิครับว่ามันจึงจะรู้ว่าเออนี่นะธรรมชาติตัวเรากับธรรมชาติที่อยู่ข้างตัวเรานอกตัวเราก็ทั้งโลกใบนี้มันก็จะ support ให้กับกันและกันในเวลา ในเวลาที่ใครได้กันและกันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า มันมันก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะระหว่างเรากับโลกโลกคือเราอย่างเงี้ย มันจึงจะรู้สึกแล้วก็ไม่รู้สึก ในช่วงเวลาต่างๆกันตรงนี้ถือว่าเป็น point of view มากๆถ้าหากว่าจะ เอาศาสนาไว้กองแบบคือตำรับตำราศาสนาคือตำรับตำราไว้เลยนะครับส่วนทางด้านมนุษย์ก็คือความรู้สึกกับความไม่รู้สึกนี่ฮะเอาตัวนี้เป็น เป็นจุดชั่งตวงแล้วก็วัดส่วนบุคคลไปจึงจะรู้ว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจริงหรือไม่จริงคำตอบสุดท้ายก็อยู่ที่คนไหนที่ รู้เข้าใจและก็ทำได้นั่นเป็นคำตอบสุดท้ายและระหว่างแล้วก็จะล้ำเข้าไปสู่ทางด้านพุทธศาสตร์ได้ทีนี้ก็คือศาสตร์ของพระเจ้าให้กับชาวโลกก็คือพระธรรมนั่นเองมันจะรู้เข้าใจใน ในแก่นแกนของพระธรรมในแต่ละ เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งถึงเก้าสิบเก้าหรือร้อยเปอร์เซ็นต์เองประมาณนั้นครับจึงจะรู้ว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วมนุษย์เท่านั้น ที่ต้องสื่อสารกับมนุษย์นะเพราะอาศัยศาสนาใช่ไหมตามตลาดสดตลาดแห้งตลาดแห้งก็คือผู้ที่มาบวชเรียนเขียนอ่านที่มาศึกษาศาสนาณวันนี้ นักบวชหนุ่มๆ ไปกันค่อนข้างจะเยอะแยะ เก่าๆแก่ๆเก็บก็ไม่ออกมาปรากฏตัวให้เป็นตัวเหนี่ยวรั้งหรือว่าไปไม่ถึงพระธรรมอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าก็ลุงก็ไม่แทรกได้ตรงนั้นก็แล้วแต่ใครต่อใคร ในการที่จะมาเชื่อมโยงเอาไว้เพื่อที่จะให้มัน อยู่ได้ต่อไปในแนวทางของศาสนาจะเป็นศาสนาใดก็ได้ที่ว่าเนี่ย จะเป็นศาสนาทุกๆศาสนาในโลกนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ลุงก็พยายามตั้งข้อสังเกตบุคคลที่มาสอนศาสนานะครับ สอนศาสนาสอนศาสนาถ้าหากว่าสายสายสาธุคือพระสงฆ์อย่างเงี้ย ถ้าหากว่าสายของ อามินอาเมนก็คือนักสอนศาสนาทั่วไป แล้วก็ทางฝั่งคริสต์นะ พวก อะไรล่ะอาเมนก็คือฝั่งคริสต์ เท่าที่ดูเนี่ย เท่าที่พิจารณาแล้วมัน ไม่รู้นะถ้าหากว่าจงจะวิจัยนะ ฟังไปมาเฮ้ยนักสอนศาสนาศาสนาแต่ละศาสนาก็ นอกจากจะรักษาเนื้อของตัวเองในกลุ่มศาสนาให้ ให้ให้ให้ไม่ดิ้นนะ นะ ก็ยังมีภาษาปะทะปะทังในการที่จะในเชิงทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เพราะว่าเราจับรหัสของภาษาได้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นนักสอนศาสนาก็ไม่สมควรจะมีถ้ามันจะมีปุ๊บเอามนุษย์มาคุยกันนี้ดีกว่ามันจะไม่ต้องไปอ้างถึงศาสนาใดน่าจะลงเอยมากกว่าในยุคสมัยนี้เอามนุษย์ต่อมนุษย์เนี่ยจะถือว่า โอเคส่วนศาสนาไว้กองนึงนะหรืออะไรก็สุดแท้แต่ไว้หลายๆกองตัวเราเนี่ยตัวสำคัญจริงๆเป็นจุดรวมที่ทั้งหมดที่พูดถึงท่านนั้นแหละครับที่ว่าเนี่ยอ่ะ ทันไหมเนี่ย
พูดไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มี
อืม อืม อืม
ไม่มี อะไรเข้าไปแชร์ ไม่ไม่อยากจะบังคับภาษาด้วยคำบอกว่าเป็นแกนหรือเป็นมาตรฐาน เพราะว่าเอาปัจจัยหลักก็คือคำว่ามนุษย์เมื่อกี้ลุงหงอกก็ได้ปฏิเสธแล้วคำว่าผู้รู้เป็นผู้ตามดีกว่า
อืม อืม อืม
แล้วก็จับหลักก็คือเอามนุษย์เป็นที่ตั้งก็แสดงว่าโดยกรอบแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสตร์และก็ศาสนาคือภาษา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็คือไม่ได้ต้องการการปกป้องหรือการดูแลรักษาเพราะมันเป็นของมันทั้งนั้นของมันอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าจะตามความหมายก็คือมีความหมายกำกับภาษาคือพุทธศาสตร์คือบริสุทธิ์เอ่อเรื่องของพระธรรมเรื่องของศาสนาศาสตร์เป็นเรื่องของศาสศาสนาคือคำสอนของแต่ละศาสนาหรือแต่ละกลุ่มของศาสนิกไปเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปไม่ต้องวิตกอกกระเพื่อมถ้าจะกระเพื่อมก็คือเรื่องของมนุษย์นั่นเอง
อืม
ที่จะทำให้เป็นเดือดเป็นร้อน ในที่เดียวกัน ทำลายและสรรสร้างในที่เดียวกันก็จะประมาณถ้าถ้าถ้าฟังก็จะประมาณนี้
เอาล่ะถ้าเป็นการขมวดทีนี้นะครับว่า พุทธศาสตร์ก็คือเรื่องของพระธรรม คำว่าพระธรรม กับคำว่าพระเจ้า นะ คำว่าพระเจ้าพระเจ้าที่กลุ่มอาเมนเนี่ยพูดถึง กับคำว่า อัลเลาะห์ ที่กลุ่มอามีนพูดถึงลุงบอกว่าคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ง่ายๆคือสิ่งที่บริสุทธิ์เลยถ้าเป็นสิ่งของคือบริสุทธิ์กันแล้วกันนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วบริสุทธิ์ตรงนี้ฮะ จะครอบคลุมทั้งทั้งหมดไม่เพียงแต่โลกใบนี้ครอบคลุมทั้งจักรวาล ทั้งเอกภพประมาณนั้นแหละในรูปแบบอย่างนั้นไป เนี่ยอยู่ที่ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ลุงก็พยายามบอกว่ามีแต่พระศาสดาเท่านั้นนะที่จะสื่อสารตรงนั้นได้ ทำนองนี้นะครับถ้าหากว่าต่ำกว่าพระศาสดา มันก็อาศัยพระคัมภีร์นะตามติดๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มันก็ไม่น่าจะมีการใช้ภาษาที่ทำให้เกิดการโยงใย ให้มีอคติต่อกันนะ ถ้ามีอคติต่อกันปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็นเรื่องเลยเหรอครับเรื่องพวกนี้เรื่องของความเชื่อเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้นใครล่ะครับจะสอนศาสนาในรูปแบบที่มันอยู่ตรงกลางสามารถที่จะแยะแยะ ไปทางสาย ชาวมุสลิม ชาวคริสต์อะไรก็ว่าไปชาวพุทธหรือแม้แต่ชาวโอมเหมือนกันให้มันอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องคุยเรื่องมนุษย์กับมนุษย์นะนะวันนี้มันถึงจะใช่ผมว่าจะเป็นหญิงชายก็ตามทีเอามนุษย์เป็นตัวตั้งนั่นเองถามว่ามนุษย์มีอะไรบ้างทีนี้ก็มีร่างกายมนุษย์มีใจมนุษย์และมีอะไรอีกของมนุษย์ทีนี้ ถ้าบอกว่าจะเอาอีกคำหนึ่งก็เป็นภาษากลคือสปิริตก็คือสปิริตก็คือเรื่องจิตที่เขาพูดถึงกันใช่ไหมใครล่ะครับโยงใยไอ้สามสิ่งนี้บูรณาการได้จับแยกได้จับรวมได้จับแยกได้จับรวมได้คนนั้นก็ถือจะเป็นคนที่ เข้าถึงเข้าถึง ถ้าหากว่าเป็น ชาว <coughs> อามีนก็คือเข้าถึงอัลเลาะห์อย่างเงี้ย อาเมนก็เข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าอย่างเงี้ย ถ้ากลุ่มสาธุก็เข้าถึงพระธรรมที่พระเจ้าให้กับชาวโลกอย่างเงี้ย โอเคไหมถ้าหากเป็นทางด้านโอมก็เข้าถึงปรมาตมันอะไรพวกนี้แหละครับ นะแล้วแล้วส่วนนี้ณวันนี้ก็มีแต่มนุษย์ท่านจะรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้มนุษย์ยุคนี้หรือไม่ ก็เชื่อว่า มันก็น่าจะใช่นะเพราะว่าสังเกตจากสิ่งแวดล้อมต่างๆโอ้โหหนักหนาสาหัสกันมันเป็นตัวเร่ง เร่งให้มนุษย์ได้ ได้ได้ได้เข้ามาหาตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่า ไปนอกตัวเองมันเยอะแล้วตำราก็เยอะแล้วเขาว่าก็เยอะแล้ว มันก็ยังไม่มีจุดจบของชีวิตที่แท้จริงแบบนั้นเพราะนั้นก็ต้องจะหวนเข้าสู่ตัวเรามันจะตีวงเข้ามาหาตัวมนุษย์คนใดคนหนึ่งคือบีบรัดเข้ามาเรื่อยจากความกดความดันความชื้นความร้อนที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างรุนแรงอยู่ในวินาทีนี้ของโลกใบนี้นะที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะตัวเรานั่งตรงนี้นะลองคิดในภาพรวมเล่นๆดูครับท่านเผื่อว่ามันจะไปเจอในสิ่งที่ลุงกำลังค่อยๆใช้ภาษาเชื่อมภาษาอยู่เวลานี้นะครับทั้งหมดมนุษย์ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะรู้กับสิ่งเหล่านี้ มันอยู่ที่ใครเพียงนั้น ก็ก็ไม่รู้แล้วครับอยู่ที่ใครต่อใครก็แล้วแต่จะวินิจฉัยกันเองตรงนั้นในส่วนตัวกันแล้วกันนะแต่ขอร้องอย่างเดียวว่าอย่าให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันโดยการผ่านภาษามันไม่ดีนะเพราะว่าภาษานี่มัน เอาไว้เพื่อสื่อสารให้รู้เข้าใจกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์อย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ถ้าหากไม่เข้าใจมันก็เหมือนกับกำแพงกั้นกัน ยังไม่พอนะฮะถ้าไม่เข้าใจกันแล้วกันมันก็เหมือนกับภาษาเป็นเป็นตัวที่ เอ่อมันมันทะเลาะกันอ่ะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นยืนภาษาก็ให้อยู่แต่สิ่งที่กำลังพูดถึงนี่มันเกินภาษา พอเกินภาษาก็ต้องผ่านความรู้สึกนะรู้สึก ไอ้ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่มักจะรับไม่ได้หรอกมนุษย์โลกนะครับ อะไรก็เอาความรู้สึกเอาความรู้สึกส่วนตัวใช่ไหมใช่ ถ้าใครที่สามารถปฏิบัติตรงนี้ก็เอาส่วนตัวเป็นตัวหลักเงี้ย ส่วนมากก็ ไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกส่วนตัวเข้ามามาอธิบายเชื่อมโยงได้มันก็เลยไม่ยอมรับด้านความรู้สึกก็เรื่องของเขาประมาณนั้นสำหรับลุงก็ตีแตกตัดตกเรื่องของเขาอันนี้เรื่องของเราแล้วก็สู่กันฟังในรูปแบบของลุงกันแล้วกันเนาะอ่าอย่างเงี้ยพออย่างนี้เป็นต้น ไหวไหมหายใจทันหรือเปล่าทีนี้
เท่านี้ครับ